ตอนนี้เราก็ จะกลับรีสอร์ทแล้ว โอ้ยเอาวองตรงทุกคนหนาวหนาว19 องศาปากแตกแล้วเนี่ย มีร้าน
อันนี้คือที่เราภารกิจ
ภารกิจ
การทำ
ทุกคนจำคลิปของเราได้ป่ะที่เราทำภารกิจที่เดินมาตรงไม้กางเขนน่ะนั้นน่ะตรงนั้นน่ะไกลจากไร่สวิตนิดเดียวเองนะ จริงๆอาจจะเดินมาก็ได้แต่วันนั้นสภาพหมดแรงมันมืดด้วยเนาะแล้วขับรถบนภูเขามืดๆมันอันตรายนะทุกคนนะ นี่จะให้ทุกคนดู
ตอนกลางคืน
ตอนกลางคืนเวลาขับเนี่ย มันจะอันตรายอ่ะ ต้องมีสติ แต่บังเอิญว่าเราขับมา7 ครั้งแล้วเราขับไปมาเกิน10 ครั้งแล้วเราจะรู้ว่าตรงไหนมีเหว ตรงไหนชันตรงไหนหลุมเนี่ย ก็ต้องระวังเพราะว่ารถ แรงๆของเขาอ่ะของแต่ละคนที่มันแรงๆเนาะมันจะแบบขับแรงมากไม่งั้นเขาก็ขึ้นเขาไม่ได้ไงทุกคน ทุกคนมันสวยมากเลยอะทุกคนดู มันเหมือนดาวเต็มบนภูเขานะ นี่นะ ค่อยๆไปนะ สวย อยากดูนานๆ สวยทั้งภูอ่ะเหมือนดาวเลยอ่ะ อยู่ข้างนอกอ่ะหนาวอ่ะ19 องศามันน่าจะลงมาที่17แล้วเมื่อกี้ รีบกินรีบมาเลย ช่วงเดือนพฤศจิกาเขา เพิ่งปลูกไม่ใช่เพิ่งปลูกดอกไอ อะไรนะสตรอเบอรี่เพิ่งบานเองอะ ถ้านักท่องเที่ยวอยากมาเก็บมาสัมผัส นะต้องมาธันวา แดงทั้งสวนแล้วก็ที่เห็นมีหลายสวนด้วยที่เขาปลูกไว้นะคะทุกคนเดี๋ยวถ้าจบคลิปนี้แล้วพยายามที่จะลงคลิป ให้ทุกคนดูนะคะเพื่อให้ทันมาเที่ยวนะจะได้ตัดสินใจจองเนาะ จองห้องพักได้อะไรอย่างนี้นะ โอเค ไม่มี มอเตอร์ไซค์มาหยุดคันหนึ่ง เดี๋ยวเราจะ เข้าที่พักแล้วนะคะที่พักของเราก็อยู่ตรงโค้งนี้นะ ที่พักของเราย้ำอีกทีชื่อว่า โฮมสเตย์ลุงท้ายนะคะทุกคน นี่ โอ้ยอยากมานั่งผิงไฟด้วยจัง ทุกคนจะบอกว่าตอนนี้เราเจอดวงจันทร์ใหญ่มากนะสีเลือด เลือดเลยแหละแดงเลยจ้ะ โอ้โห กล้องก็ได้เท่านี้แหละ สวยมากอ่ะ เห็นไหมทุกคนสวยจริงๆนะ ต้องขอพรอะไรด้วยไหม
มันกำลังขึ้นแบบขึ้นมาเรื่อย
ใช่เดี๋ยวต้องนั่งเฝ้าเนี่ย ป้ามาดูเร็วสวยมากเลย
ๆดูดวงจันทร์ครับดูดวงจันทร์ครับผม พี่นางดูดวงจันทร์ครับผม
สวยมากค่ะทุกคน
กำลังขึ้นมาเรื่อยๆ
เดี๋ยววันนี้ต้องนั่งเฝ้าแล้ว เพราะว่าเขาจะเคลื่อนตัวขึ้นไปสูงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะเลยหลังคาเราไปเลย เดี๋ยววันนี้เราจะเฝ้าดวงจันทร์สีเลือดนะคะ สวยมากค่ะ ว้าว ทุกคนเห็นไฟส่องข้างล่างปะนั่นคือรถนะ รถกำลังขับไต่บนภูทับเบิกนะคะ ผ่านดวงจันทร์ไปแล้วนะคะทุกคน วันนี้วันที่ 9 นะคะ 9 พฤศจิกายน 2565 นะคะ เรายังอยู่ที่โฮมสเตย์นะคะ ลุงท้ายโฮมสเตย์นะคะภูทับเบิก เราก็โชคดีมากด้วยที่ได้เห็นดวงจันทร์ดวงใหญ่นะคะ สีแดงเลือดหมูนะคะ กล้องเราก็บันทึกได้เท่านี้นะทุกคน สวยมาก ตอนนี้นะคะดวงจันทร์ก็ได้เคลื่อนสูงไปเรื่อยๆนะคะทุกคน แล้วก็ยังสูงไปได้อีกนะคะทุกคน แล้วแสงของพระจันทร์ก็ส่องผ่านเมฆหมอกลงมานะคะทุกคนสวยงามมากๆค่ะ ยิ่งซูมใกล้ๆยิ่งสวยนะคะทุกคนก็ค่ำคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ เพื่อนๆ FC ทุกคนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเรานะคะ มีความสุขมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ